ชอบช้อปปิ้งแบรนด์เนมเหมือนใบเตย โดนชาวเน็ตเตือนเบาได้เบาคนนี้ถูกเปรียบเทียบใบเตย มิ้วกี้ไปรยาโดนชาวเน็ตเตือนเบาได้เบาเทียบกับใบเตยเรื่องนี้ เรียกว่าสวยรวยเก่งและเซ็กซี่มากอย่างมิ้วกี้ไปรยา ซึ่งเราจะเห็นผลงานของเธอในโลกโซเชียล หากใครติดตามสาวมิวกี้จะเห็นไลฟ์สไตล์ของเธอนั้นชอบช้อปปิ้ง หมดเป็นล้าน และทำช่อง YouTube ทำคลิปช็อปแบรนด์เนมมากมาย ซื้อของ ซื้อรถ ซื้อบ้าน เรียกได้ว่าเรียกเสียงชมกันไปอย่างมากมายกันเลยทีเดียวแต่ล่าสุดทางด้านสาวมิกกี้โดนชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาเตือนในคลิปรายการ Walk ชนีอินดี้ มิวกี้ไปรยา โดยเผยเรื่องจริง One Night Stand มากี่ครั้ง ผ่านช่อง YouTube ต้นหอม ของดีเจต้นหอมที่คอมเมนต์ว่า ต้นหอมทำตัวพอดีพอดี แต่มิวกี้เกินไป เบาๆค่ะ ทำไม่ได้ก็อย่าฝืน พูดแบบไม่อ้อมค้อมนะ ในสายตาพี่หนูเหมือนคล้ายๆใบเตย คือพยายามรวย กิริยาท่าทางมนุษย์เรามองออกค่ะ มิวกี้คล้ายๆใบเตย จากนั้นทางด้านชาวเน็ตรายอื่นๆก็เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าไม่น่าจะพยายามรวยนะคะ น่าจะรวยจริง แค่ไลฟ์ขายของก็ได้เกือบล้านแล้ว และบอกว่าไม่เหมือนเลยค่ะ เพราะมิวกี้นั้นนาง taste ดีมาตั้งนานแล้ว